สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่อง เอ็ดวูด นะคะ Ed Wood Farm นะคะ by กรณิตก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องอินทผลัมกันนานพอสมควรแล้ว ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการแทงจันทร์แล้วก็หลายๆสวนนะคะก็เริ่มผสมเกสรกันนะคะบางสวนก็เสร็จหมดแล้วนะคะบางสวนก็เพิ่งจะแทงจันทร์ก็มีนะคะเพราะว่าเรื่องอากาศและอุณหภูมิแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไม่เท่ากันส่วนทางภาคใต้ สี่ ปีครั้งนะคะปีนี้เป็นปีที่สี่ที่เคยออกผลผลิตมาแล้วอีกก็ไม่ทราบนะคะแต่ สี่ ปีครั้งแน่นอนจากประสบการณ์ สิบ ปีนะคะตั้งแต่อินทผลัมเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นั่นก็คือเริ่มต้นมีเนื้อเยื่อเข้ามาในประเทศไทยในครั้งแรกนะคะเราก็ดำน้ำกันงูงูปลาปลาแต่อีทได้ความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คืออีทได้ไปเรียนรู้จาก แลบ DPD ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นแลบนะคะแลบใหญ่แล้วก็เป็นแลบแรกของโลกที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออินทผลัมนะคะก็อีทเป็นคนไทยคนเดียวในประเทศไทยที่ได้ไปเรียนรู้โดยตรงกับ แลบ DPD นะคะซึ่งเป็นบุคคลธรรมดานะคะเพียงคนเดียวและ อีกบุคคลหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือเดฟไรรี่ซึ่งเป็นชาวออสเตรเลียซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาเพราะนั้นเราจะมีกันแค่สองคนเท่านั้นนะคะที่ได้เข้าไปเรียนรู้ใน แลบ DPD ที่เหลือก็เป็นองค์กรต่างๆต่างประเทศต่างๆนะคะประมาณห้าประเทศที่ แลบ DPD support อยู่นะคะก็เป็นความโชคดีที่ได้เรียนรู้จากจุดนั้นมาถึงณบัดนี้วันนี้ก็เป็นเวลาสิบปีกว่าๆแล้วนะคะที่คร่ำวอดอยู่กับอินทผลัมนะคะทุกๆวันทำอยู่ทุกๆวันเจอประสบการณ์หลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าโรคและแมลงนะคะเกี่ยวกับด้วงเกี่ยวกับอะไรทุกๆอย่างผ่านมาเนี่ยเยอะมากพอสมควรนะคะถามว่าหมดไหมไม่หมดนะคะความรู้อย่างนี้ไม่หมดนะคะเพราะว่าเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะโลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเวลาเปลี่ยนไปประสบการณ์ก็เปลี่ยนไปโรคและแมลงต่างๆมันก็มีการปรับตัวนะคะมันก็เปลี่ยนมันก็สร้างปัญหาให้กับเราให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ต้องมาศึกษานะคะปรับเปลี่ยนนะคะเพื่อที่จะเอาชนะเพื่อความอยู่รอดของเราแมลงมันก็เพื่อความอยู่รอดของแมลงเชื้อราก็เหมือนกันทุกอย่างมันก้าวไกลแล้วปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะตัวยาก็แรงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างประเทศซาอุดิอาระเบียหรือต่างประเทศในแถบอาหรับนะคะทั้งๆที่เขามีอินทผลัมมาแล้วเป็นพันปีนะคะแต่เขาก็ยังมีการเรียนรู้ในเรื่องโรคและแมลงในการปรับตัวของอินทผลัมในเรื่องของรสชาติสายพันธุ์ต่างๆก็ยังมีการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วรู้ทุกอย่างเป็นกูรูใหญ่เป็นไปไม่ได้นะคะการเรียนรู้จะต้องเติมกันอย่างสม่ำเสมอนะคะเปลี่ยนแปลงกันไปช่วยเหลือกันไปนะคะแล้ววันนี้ก็ อ่าอีทก็ทำมาได้สิบกว่าปีแล้วในเรื่องของโรคและแมลงก็บางส่วนนะคะต้องพูดว่าบางส่วนจะบอกตัวเองเป็นกูรูชั้นยอดของประเทศก็ไม่ใช่นะคะมันยังต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะจะมีประสบการณ์อะไรเราก็มาเล่าให้กันฟังนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่องของ Ed Wood Farm by กรณิตนี้ด้วยนะคะเราก็จะมีความรู้ใหม่ๆมาให้กันอยู่เรื่อยๆค่ะ